สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มิวค่ะ
น้องมุกค่ะ
วันนี้นะคะ พี่หมิวกับน้องมุกนะคะจะมาพรีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาจากสำเพ็งนี่นะคะ ก็คือสกุชชี่ทั้งหมดค่ะ ที่ซื้อมาจากสำเพ็งนะคะ ก็จะมีเป็นซาลาเปาใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่
นี่จะมีหลากหลายหน้ามากๆเลย จะมีเป็นหน้าแลบลิ้นแบบนี้ แล้วก็มีเป็นหน้ากูเดธรรมะ
เออ กูได้ธรรมะแล้วก็เป็นหน้าร้องไห้
หน้าร้องไห้ เดี๋ยวเราจะลองบีบดูนะคะ ว่าจะ slow แค่ไหน slow มากๆเลยค่ะ
หน้าไหนสโลกว่า
slow ทั้งสามชิ้นเลย
ใช่
แล้วก็จะมีเป็นไอติมอ่ะน้องบุ๊กเพื่อนๆดูหน่อย
ไอติม
นี่นะคะ ก็จะ slow นี่นะคะ แล้วก็มีเป็น
ขนมถาดเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นขนมถาดนี่นะคะ slow เป็นสีชมพูนะคะ เหมือนปังเนยสดเลยแต่ไม่ใช่นะคะ
มันจะเป็น
เห็ดน่ารักมากเลยนี่นะคะ
ตรงนี้ก็เป็นเป็นโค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 น
ใช่ น่ารักมาก
แล้วก็จะเป็น
บัน
บัน
หน้าผู้หญิงนะคะ
บัน ถ้าผู้หญิง
นี่ให้ดูหน่อย แล้วแล้วนี่เป็นแท่นเป็นพายนะคะ แต่มันไม่ค่อยเหมือนสกุชชี่แต่ว่าไว้ติดตู้เย็นได้ใช่ไหมคะนุ๊ก
ใช่
นี่
น้องมุกเป็นคนซื้อ
แต่นิ่มๆนี่นะคะ แล้วก็มีเป็น แบบนี้นะคะ
เอ่ม
เหมือนโดนัทของเบสโดนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ ไม่รู้คืออะไร
เหมือนอันนี้เลยเหมือนอันนี้
ใช่จะเหมือนกันนะคะ มี
ใช่
นี่ด้วย magnet นี่นะคะ น
เอาไว้ติดตู้เย็นติวติวติว
ิ่มๆ ใช่แล้วก็มีเป็นอะไรบ้างคะน้องมุก
จะเป็นบันที่พี่หมิวชอบมาก
slow slow มากๆเลย
พี่หมิวบอกว่าอยากแกะ
นี่นะคะ slow ให้ดู slow
น้องมุกบีบสกุชชี่ไม่ค่อยเป็น
แล้วก็จะเป็นเป็น bun cinnamon roll นะคะ
บัน
ถ้าเป็น cinnamon roll แปลว่าอบเชย
อืม
นี่
ต่อไปเป็น
เป็นเออ
บัน
bun หน้าตลกนะคะนี่
โอ
ห้น้าตลก <laughs> นี่นะคะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายก็คือ เต้าหู้หรือมัชเมลโล่ค่ะ
มาแม่โลเหรอ
นิ่มมากเลยนะคะก็คือสกุชชี่ทั้งหมดนะคะ
นี่นะ
ที่พี่หมิวกับน้องมุกนะคะได้มาจากสำเพ็งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และคลิปหน้านะคะ พี่หมิวกับน้องมุกนะคะ จะมารีวิวรายละเอียดสกุชชี่แต่ละชิ้นให้เพื่อนๆชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่หมิวกับน้องมุกนะคะขอตัวลาไปก่อนให้ง่ายอย่าลืมกดติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ว้าว